เปล่าผมกดเพิ่งกดเกมนี้ ตัวมันเล็ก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 ตัวมันเล็ก ฟิว ฟิว
อุ้ยโอกก็มาก
โอ้โห นั่นไง นั่นไงเก็บขึ้นมาเสร็จ เก็บขึ้นมาเสร็จ นี่ไงโอ้โห นี่ไงโอ้โห
ผมอะส่วนมากก็ลูกค้าเก่าเยอะ
เขื่อนศรีเดือนแปด หาข้อกัน
แม่ติดตาย
แม่จิบ
มาม้วนไงวะพี่
มึงเกี่ยวตรงไหนอะ โนเอาซะแล้ว มึงจะยกอย่างเดียวไม่ได้เวน
สะบัดหลุด
เป็นไงคันโหดไหม ปัง
นิ่มเลยสบายสบายมือเลย
ที่โล่งพอดี ไม่โดน
ฟิว ฟิว เย็ดเคเอ้ย
หรือผมตามเร็วไปวะ
ไม่เกี่ยว มันโดนเหยื่อแต่มันไม่โดนเบ็ดเว้ยพี่พศ
มันเอาตัวกด
อืม เนี่ยงานยากแล้วเนี่ย
ไม้แรกไม่ไม่โดนในงานยากเลย <laughs> โดน
เย็ดเป็นไงสิบสองยี่ห้า
อยู่
งัดงัดช่วย งัดช่วยรถคันกอ งัดขึ้นรถคันกอ เออ
นี่ครับเจิมคันใหม่
เฮ้ยหลุดไอ้เหี้ยเอ้ย
หลุดตัวน่ะหลุด อัดไปเลยลูกอัดไปเลย เย็ดเป็นไงพี่โพสบอกแล้วไอ้ฟิวสวยกว่าครับผมแม่งสั้นไปนิดนึง มีอะไรของตัวเองบ้างนะ
แจ็คออก
ฮะ
ขวาไปไงอืม
ออกขวาไปนิดนึง มีอะไรของตัวเองบ้าง
คันมีคันซื้อคันแล้วไง
เออ
เออเอส
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรความต้องการ
<laughs> ความเซียนสูง
ไอสัตว์ทรมานลุงไม่ผายเลย งานงานงานออกมางานออกมา อุ้ย ไม่ต้องตามมันไม่ต้องตามมัน แค่รถเฉยๆพอ เยโดเยโดโอ้
ไซส์ดีด้วย
ยใสดี
ไม่ว่ากัดที่แรกไซส์ดีก็มา
ก็เราดูแล้ว
อืม
ต่ำสามอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย
เดี๋ยวใกล้ปลายคันมากใกล้ไปเดี๋ยวมันจะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
แขนหัก
อัดไปไปอย่าไปจับตรงนั้นจับแค่ตรงหน้าฟอร์กิฟพอ
ได้รูปโปรไฟล์แล้วเว้ย
เยโดตกปลาไปกันลุง
โอ้ยอกมากเนี่ย
โอ้โห
เฮีย
เยโดอันนี้ต้องใช้โบก้าแล้วล่ะ มาเดี๋ยวไปดูในรูปโปรไฟล์นะครับ เรียบร้อยแล้วงานยากแล้วถ้างี้ อุ้ย
เฮ้ยตามมาจนนี่เหรอเฮ้ยกระสูบใช่ไหม
ใช่
ใช่กระสูบปะ
นับสามกระสูบ
ตรงนี้ใช่กระสูบที่ไงนะ เวลามันว่ายมันจะงอกแงกงอก งอกโดน
โยนแล้ว
โดน โดนเข้าแล้ว เอา
เหี้ยไปกัน ใหญ่ใหญ่
ไม่ใหญ่กูคลายเบรกแล้ว
อ๋อ
จะได้ใช้สายวัดหรือเปล่า
ตอนปลายพี่เขาด้วย
ฮะ
ตอนปลายพี่แจ๊คด้วย
เอาจริงเหรอ
ผมแกะอันนี้นะครับปาดปลาปาดปากปลาผมฝากถือคันหนะครับ
ถอนหางนะครับตัวนี้เบ็ดสามทะสามตัวเลยนะ
อุ้ยได้วัดเว้ยฟิว
อ้าวหือ
เอ้ย
ในวัดอ่ะถ่ายทันนะ
ทันอยู่ตีถ่ายพอดี
ใจดีนะ ไม่ อาจจะได้ลุ้นอยู่นะ
อุ้ยพอๆกับฟิวว่ะ อุ้ย
สีสวยกว่า
อืมสีสวยกว่า
ฟิวจ๋าได้คอกเขื่อนศรีตามน้องแล้ว
มีเสียงเลยนะ
ต้องมีเสียงหน่อยเฮ้ยฟิวตัวเดียวนะ
ช้อนหาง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 เข้า
เออเรียบร้อย
ข้าวข้าวข้าว
เข้าเข้าเอา gripper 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 gripper
ยังไงผมว่าแล้วปลามันเจ็บ
ใช่ไหมปากมีรูใช่ไหม
นี่ดูหัวไม่ใช่หัว
โดนยิงเหรอ
ไม่รู้น่าจะโดนยิงขาดด้วย
gripper อยู่นี่ฟิว คันเอ็ม
เรียบร้อย
เอส เอส สเตลลี่สกายสาย เอ็ม เอส เอส เขาบอกต้องให้เห็นด้วยใช่ไหมผมไม่รู้กติกาเหมือนกัน
ต้องต้องเห็นเบอร์
ไอ
อืมนี่เบอร์นะครับเบอร์ดูนะ
นี่นี่
เห็นรหัสแล้วต้อง
พี่เว้นดูนะพี่เว้นดูนะนี่ปลานะปลานะ
ดูปลาก่อน
อ่านรหัสด้วยอ่านรหัสด้วย
เออเออ อ่านรหัสนะครับเลขที่ ดี ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ หมดอายุวันที่หนึ่งเดือนสิบ มาดูกัน หัวเรือจะยาวพอปลาไหมเนี่ยนี่ มา ปลดต้องปลดก่อนปะ
ปลดปลดก่อน
อ่ะ
ครีมปลดก่อน
อ่านี่ถ่ายไว้นะถ่ายไว้นะ
เฮ้ยอย่าหลุดเฟรมแล้วพี่
ไม่หลุดไม่หลุด
อืม อ่ะนี่ครีม ปลา
ให้มือใหม่ปลดด้วยสัตว์เบ็ดสามตัวด้วย
อืม
หวานเจี๊ยบเอา gripper หนีปากก่อนไหม
ไม่ปลดตัวเบ็ดออกก่อนแล้วค่อย
ผมว่าไต่ดีกว่า น่าจะไม่ได้แดก
อ่ะฟิวอยู่ข้างหลังก่อน แบบบังคับเรือก่อน
อย่าเอออย่าหลุดเฟรมอย่าหลุดเฟรม
เป็นไร ระวัง
โอ้ยกก่อนครับยกก่อนยกก่อน
ยกให้มันลอยไว้
ยกก่อน
คัน
ไอ้ฟิวไอ้ฟิว
หงายท้อง
เฮ้ย
อืม
อือหือเละเทะชิบหายหมด นี่มันปลามันซวยนะจริงๆแล้วตัวนี้แม่งจะหลุดเอานะเนี่ยใช่ไหมพี่พศ
ตัวจะหลุดแล้วเนี่ย
จะหลุดแล้ว น้องแกล้ง
ติดง้างด้วย
ก็หลุดอ่ะกดอ่ะ
โกรธดิ ผมว่าแม่งเลยว่ะพี่พศ เลยไหม
สูสีสูสีได้ได้ลุ้นได้ลุ้นผมว่าน่าจะพอดีนะมั้ง
สีไปเลยแล้ว
อ่ะพี่พศวัดเลย กับให้ไต่วัดได้ใช่ไหม
เฮ้ยพี่วัดเองดีกว่า
ไม่เอา อ่ะโยนเหยื่อทิ้งน้ำไป หมดประโยชน์แล้ว ฟิลฟิลกระติกคว่ำแก้วคว่ำตรงขาพี่พศ
ไม่เป็นไรมีไม่มีน้ำมีน้ำแข็ง
วัดดู สายวัด ขออภัยกี้แบตหมดจริงครับไม่ได้แก้
มาครับต่อ
นี่นะแบตหมดนะ เอาหัวชน
อุ้ยแม่งยาวผมอีกนะ
เหมือนจะใหญ่กว่าฟิล
เออ
ก็ตามความสามารถอะนะ
จ้า ว่าไม่ถึง
ไม่ถึงว่ะ
ไม่ถึง
ถึง สัตว์ไหน
โหขาดไปสิบเซนเลย
ขาดเยอะอยู่ขาดเยอะอยู่
อืม
โอเค
ดูนี่ไง
นี่ไงหัวโดนยิงนะครับ
อืมโดนยิงขาดมา
ถากถากหัวแต่ว่าเดี๋ยว
เพราะว่า
เราก็ปล่อยมันเดินใช่ไหมพี่พศ
ใช่ครับ
เก็บไว้ให้ไต่ได้ทำงานต่อ
อืม
เอออ่ะพี่พศปล่อยเลยเราไม่กินเราก็ปล่อยเอ้ย
โอเคครับ
เฮ้ยหรือว่าผมถ่ายรูปก่อนดีกว่า ผมปล่อยโชว์ไปหลายรอบแล้วนะคราวนี้ให้ไต่เป็นคนปล่อยบ้างนะ เราไม่กินใช่ไหมฟิลเราไม่กินนะ เราก็ปล่อยไปให้มันไปเลี้ยงลูกมั่งให้มันไป
เดี๋ยวใครคนต่อไปได้เล่นต่อ
ขยายพันธุ์ให้ไต่ได้ทำงาน แข็งแรงแล้ว
อืม
ตกกันเยอะ
เออมีปลาให้ตกกันเยอะๆนะ
ปลาไซส์ดีครับไซส์สวยไปแล้ว
นี่นะครับสวยนะครับ
สุดยอด
ไม่กินก็ปล่อย
แม่จิบ
แม่จิบ ยังไงก็ต้องโดนคอกเนี้ย กัดสองทีไม่ติดสามทีแล้วนี่หว่า
กัดอยู่น้ำเลยนะ
ลองช็อตไปเลยลองช็อตไปสวยฟิว ช้าหน่อย
พอดี ปั๊บ
ไปเห็นยัง สวย ปอดมาเลย
ใส่ไป
ดีดด้วย
เบรกนิ้วเอาครับ นิ้วเบรกได้
นั่นไง นั่นไง นั่นไง
นี่นะ
ไปไป
ฟาดกระโดดทั้งตัวเลย
ใส่ทั้งตัวเลย ว้าว แล้วตีที่เดิมเลยเก็บขึ้นมาเสร็จ เก็บขึ้นมาเสร็จ
ไอ้เหี้ยไม่โดนเหรอ
อุ้ย
ตันตัน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เริ่มจับเริ่ม
นี่ไงโอ้โห นี่ไงโอ้โห
ไอ้นี่ผมว่าน่าจะเป็นคอกที่เราได้ตัวเมื่อกี้
คอกที่ปล่อยไป
แดงเดือดแดงเดือด
เอากล้องเข้ามาตัดเหรอ
เปล่าผมกดเพิ่งกดเกมนี้
อืม
ตัวมันเล็ก
เอามาถ่ายรูปสวย
เอามาถ่ายรูป อีกแล้วเหรอ ขนลุกเลย
หย่อนคันหย่อนเหยื่อลงเลย แล้วก็วางคันหย่อนเหยื่อ
หย่อนเหยื่อลงน้ำไปเลย
เออ นั่นแหละ
กดออโต้วะพี่
อ่ะช้อนหาง
จุ่มสวิงลงลึกๆ เออ
เย้
อืม
อาศัยไอ้ฟิวเผลอ
ไปทางนู้นเลย
กำลังโทรศัพท์อยู่ แป๊บนึงนะ ขอครีมปลดเบ็ดเลย ติดเงี้ยงเดียวแล้ว
ครีมก็อยู่แถวนั้นแหละ นี่นี่ข้างขวาครีมอยู่ขวา ลงถุง
ร้อนจี
โทรศัพท์ผมจะโยนเข้า อันนี้จริงอ่ะ เดี๋ยว รั่ววะมันอะ
ผลสุดท้ายเราก็หาระดับมันเจอ
อืม
หมดไปอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับทริปที่เขื่อนศรีก็ สรุปว่าผมได้ชะโดสอง น้องฟิลได้ชะโดหนึ่งกระสูบหนึ่ง ถือว่าเป็นการพาน้องมาสนุกกับลุงได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าวันนี้ลมไม่แรงน่าจะได้อีกแล้วก็ถ้าไม่เจอคอกเด็กผีก็ เจ็บจี๊ดไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ด้วย ลูกใหญ่เท่าประมาณด้ามคันเบ็ดแล้ว แต่อยู่ดีดำน้ำหายเฉยเลยทั้งๆที่นั่งเฝ้ากันอยู่เลยนะ ยังไงก็ฝากติดตามตกปลาไปกับลุงด้วยนะครับทั้ง YouTube แล้วก็แอปอื่นๆก็ใช้เหมือนกันนะครับก็คือตกปลาไปกับลุง ฝากด้วยนะครับแล้วจะหาคลิปดีๆมาให้ดูกันอีกนะจ๊ะบ๊ายบาย